ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ มีโชคเฮงทั้งปี สามวันเกิด ดวงเศรษฐี รวยโชค ชีวิตนี้ร่ำรวยแล้ว จะเป็นท่านที่เกิดวันไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นดาวที่เป็นดวงเด่น เพราะในรอบปีนี้จะมีเพียงแค่ครั้งเดียวที่โอกาสทางหน้าที่การงาน เป็นเกณฑ์ปีทอง มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นหลายอย่าง แถมจังหวะทางด้านการเงินก็เฮงทั้งปี เป็นช่วงสามเดือนแรกที่การเงินจะมีพลังที่โดดเด่นเป็นพิเศษ จะมีโชคลาภเข้ามาติดอันดับท็อปความรวยเลยก็ว่าได้ หลังจากนี้ภาระหนี้สินต่างๆจะคลี่คลายและเบาบางลง คุณจะสามารถบริหารจัดการภาระต่างๆได้ดีตลอดทั้งปี เงินทองไหลมาเทมา ความมั่งคั่งร่ำรวยมีมาปรากฏภายในเร็ววันอย่างแน่นอน สอง สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งทางรอด คนวันนี้ปัญหาที่เคยสะสมมาตั้งแต่ต้นปี จะทำให้คุณนั้นหาทางออกได้ แถมปีนี้มีดวงเฮง มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ และมีช่องทางในการสร้างรายได้ใหม่ๆ มีเงินใช้จ่ายมากยิ่งขึ้น และสามารถจัดการภาระหนี้สินได้ทันกำหนดเวลา รายจ่ายของคุณที่โดดเด่น อาจจะไม่เกี่ยวกับตนเอง อาจจะเป็นคนอื่นที่มาขอความช่วยเหลือ ฉะนั้นหาทางหนีทีไร่ให้ดีๆ ด้านอื่นๆ ไม่มีอะไรน่ากังวลใจ เพราะดวงกำลังจะเฮง มีโอกาสถูกสลากรางวัลครั้งยิ่งใหญ่ สาม ท่านที่เกิดในวันศุกร์ จังหวะดวงดาวของคุณ ปีนี้ปีใหม่ เป็นปีที่มีข่าวดีหลายอย่างรออยู่ อันดับแรก คือจะเป็นคนรัก หรือมีคนคอยเมตตาเอ็นดู ผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดูมากยิ่งขึ้น หรือใครทำมาค้าขาย ทำธุรกิจ ก็จะเป็นที่รักใคร่ของลูกค้า มียอดขายเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ในปีที่ผ่านมา จะเกิดผลสำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง ส่วนดวงการเงิน ยกให้เป็นเรื่องที่โดดเด่นที่สุดของปี จะมีโอกาสได้หยิบจับสิ่งไหนก็เป็นเงินเป็นทอง โชครับวาสนามาถึงแล้ว จะสามารถปลดหนี้ปลดสินได้เลย ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ